สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่3สิงหาคม65เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นของเราก็คือ2กับ4นะคะ ตัวรองก็คือ6กับ0นะคะ ก็20 22 24 26 29มันมี28ด้วยนะรูด2เอาก็ได้เด้อ40 41 42 44 46 49หรือจะจับคู่20 02 24 42 26 62 64 46นะคะ หรือไม่งั้นก็60 61 62 64 66 68 00 02 04 06 08อย่างนี้ก็ได้นะ3ตัวก็926 142 360 22 024 246แล้วก็120เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ1กับ7แต่เราจับ3กับ7ให้นะ30 31 33 35 37 39 70 71 73 75 76 79 3ตัวก็376 173 135 476แล้วก็313นะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้จับคู่ก็3113 36 63 37 73 16 61 17 71นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เราว่า13นี่นะมันน่าจะมา313เนี่ย173นี่แหละ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปรัสเซียตัวเด่น9กับ5ตัวรองก็คือ6กับ8นะคะ90 91 92 95 96 97 98 50 51 53 56 58 59 385 698 685 926 851แล้วก็012จับคู่ก็59 95 58 85 56 65 68 86 65 56 69 96นะคะ9889เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3แนวทางนะคะจับทั้ง3แนวทางนี่เด้อมารวมกัน แล้วก็ซื้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง3แนวทางนะคะไม่ต้องรูดหรอกมันเปลืองเงินจับคู่เอาแบบนี้เนี่ยมันง่ายดีนะคะ ไม่มีหลุด คุยอีกต่างหากเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็โชคดีทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เฮงๆปังๆค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ หุ้นภาษาอังกฤษก็ต้องกึดลักสิเนาะโชคดีค่ะ